ก็ที่ได้ฟังออกมามือนี้ก็ย้อนมือนั่นละ
ถูกต้องเพื่อนถูกต้อง
ก็บอกเนาะแต่ว่ามือนั้นมันจะเป็นที่เด็ดจังคือกันกับมือนี้ แจ๋ว บ่เบิดบ่แล้ว
ไอ้หนุ่มรถจก
มันก็นำมากินคือเก่า
ไอ้หนุ่มรถจก
เอาขอบคุณพระ
นำมาลองไหลมันก็ไหลไปน้ำลม ไป ดาบลมอ่องลองเลยบาดนี้
แหลกอยู่กับพี่มันไปน้ำลมอ่อนหลอด
บาเป็นวาวคนนี้หน่อย เป็นห้างขาว ฝากตัวอยู่นะครับ อีกคนพี่น้องกับเบิ้งเบิ้งให้ฟังขอบคุณครับ
สามร้อย หกสิบพันไป
อึ่งไข่ เบิ้งแล้วนั่นเปลี่ยนมือนะครับ เพราะว่าอึ่งไข่น้ำอยู่นั่นแม่น บุญพลาบ่ อืม บ่ เคยได้ลงอึ่งอยู่บ่ เคยบ่ได้ลง อืมม้วนนั่นลงอึ่งไข่นั่นได้สามร้อยเก้าสิบม้วนน้ำอยู่นั่นนี่ผู้น้ำไม่นี่ อืมแต่มันเห็นกูคัก
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้อยละ
เออ
ยังทำเวลา ตามลงมา เออสี่ร้อยพอดี
สี่ร้อยพอดี
มาเห็นชัดครับ
โอ้ยน้องน้องเจี๊ยบนะครับ อ่าเปิดมาเอาสี่ร้อยข้อได้ เออขอบคุณมากนะครับขอบคุณเสียคำไผ่นะครับที่ได้ร่วมสนับสนุนงานประเพณีนำบั้งไฟของบรรจุถวายนะครับเมื่อกี้นะครับ บางบนฐานนะครับ
บนฐานคือทีมงานของ นมรถจกนะครับบวก เริ่มกิจรอยเอ็ดนะครับ ขอบคุณทางหนองไส้ลานะครับทางเสียสักนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมตอนนี้ก็เป็นทีมงานไอ้หนุ่มรถจกนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นว่าเพิ่นเสียคะแนนในหลายวันใดพี่น้องนะครับผมสำหรับทีมงานหนุ่มรถจกครับผม
อีกข้างบนนี้เรื่องทางอีกข้างบนนี้
เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นนำกันครับผม เป็นบั้งไฟแสนเนาะครับผม ทีมงานหนุ่มรถจกนะครับผม
รถเหยียบสายไม้
ขอบคุณพ่อค้าแม่ข
กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ
จังไหนกระตก
ครับผม แดดก็เริ่มบดแล้วครับผมแดดลมลบตกแล้วครับผมสำหรับ ทีมงาน ไอ้หนุ่มรถจกนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาลุ้นกันว่าเพิ่นเทสคะแนนอะไรไปพี่น้อง
ในนามของห้องดีบัว นาทีของดิวเทวดา เรียนเชิญด้วยนะครับ อะไรก็ถอยออกนะครับถอยออกต่อไปขยับด้วยนะครับ ทีมงานของดิวเทวดาขยับด้วยนะครับในนามของห้องดีบัวขยับออกมาเลยนะครับ บนทางที่มาต้องขาซ้ายในนามของหนุ่มรถจกบวกต้อยแอร์เบิร์ฟ้า ทางรถยนต์จำกัด
เพียงสามค่ะเพียงสาม
ขยับออกครับขยับออก
ปากห้องไปบอก
เป็นลูกบอล ขึ้นสูง สูงลงสตาตกใกล้ๆได้หลายๆผลงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
หัวไฟกระเด็นออกเลยนะ ไฟลงตัวมากเลย
โอ้เขาเขาเลย
ไล่ อะไรดูเลยนะดูเก็บสภาพนั่น อ๋อเป็นไฟ
พอแล้วครับ
เราขับไปนะเป็นน้อง
พอดีที่ไม่สูงนั่น
เป็น
ไปเป็นไฟรอบครับ มาเป็นตีก๊อฟ เราจะเป็นรับเลขครับ สี่ร้อยสามเออมันจะเยี่ยมกันนะครับตอนนี้ไปได้สามสิบ
ร้อยห้าสิบครับ
เอาอยู่ว่าหลาย
ร้อยห้าสิบผ่านไปครับผม
แต่ว่าตอนนี้ตัวไหนตัวมัน
อันดับแรกก็ต้องหาให้เห็นก่อน
แต่ว่าเราหัก
ตากล้องชัดเจนตากล้องหาใส่กับพ่อ ร้อยกับเก้าสิบพัน
ตอนนี้มันไม่สูงนะครับ
โอนลงด้านล่างอย่างเดียว ไปเบิ่งน้ำขาวไปเบิ่งน้ำขาว โอ้ไป เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน เบิ่งทางล่างคนนั้นมันบ่ลง ทางล่าง เบิ่งน้ำหมอง
เบิ่ง เมฆเข้ามาหาครับ
ตอนนี้ได้สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบผ่านไปครับผมสำหรับหนุ่มรถจกนะครับเนาะ
เบิ่งขาวเป็นยอดแจ้งนะ เออทำได้ทำได้ดีเด้อ เป็นสองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบผ่านไปครับผม
โอ้ยเราครับ อาตมาขอลาก่อนนะโยมนะ ตามนะ เออ สองร้อยเจ็ดแปด
สองร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนครับผมสำหรับไอ้หนุ่มรถจกนะครับผม
ยานความยาน